สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ ยี่สิบ เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ครับพบกับผมเรียวชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับพุ่งแรงนะครับ สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด จุดครับบวกไป หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ ห้าจุดสองหก หมื่นล้านบาทโดยหุ้นปรับขึ้นครับมี สามร้อยยี่สิบ บริษัทหุ้นปรับลงมี หนึ่งร้อยสามสิบหก บริษัทครับดัชนีนะครับบวกแรงนะครับสวนทางกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ Fund flow หลบปัญหาขัดแย้งเกาะกรีนแลนด์เข้าพักเงินใน อี เอ็ม มองตลาดหุ้นไทยนะครับเด่นสุดเนื่องจากดัชนีเนี่ยยัง under value นะครับอยู่ในโซนน่าลงทุน sector ปรับขึ้นหนุนดัชนีครับคือกลุ่มอิเล็กครับ DELTA กลุ่มพลังงานปตท OR บ้านปู GULF ท่องเที่ยวครับ AOT CENTEL AWC ค้าปลีก CPALL HMPRO CRC GLOBAL โรงพยาบาล BDMS BH CHG และ ไฟแนนซ์ ครับ MTC SAWAD TIDLOR หุ้นที่ขึ้นมาโดดเด่นในวันนี้นะครับกลุ่มแรกครับ KKP ครับบวกไป หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ SCB บวกไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ SAWAD บวกไป สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ MTC บวกไป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยตอบรับครับ KKP ครับแจ้งงบ คิว สี่ ปี สองห้า นะครับดีเกินคาดมีกำไรสุทธิ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด พันล้านบาทบวก หกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว และ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year หนุนจากรายได้ดอกเบี้ยและไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มค่าใช้จ่ายลดลง เอ็น พี แอล ทรงตัวและขาดทุนรถยึดลดลงอย่างมีนัยสำคัญเป็นบวกต่อ KKP และเป็น sentiment บวกหนุนหุ้น Finance และกลุ่มแบงค์นะครับปรับขึ้นยกกลุ่มครับ <coughs> ต่อมาครับ BDMS ครับบวกไป สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ BH บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี ซี เอช นะครับบวก หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ CHG บวก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยฟื้นตัวต่อเนื่องครับประเมินผลกระทบจากประกันโคเพนะครับและประกันเหมาจ่ายกระทบรายได้ผู้ประกอบการโรงพยาบาลจำกัดในขณะที่ราคาหุ้นปรับฐานสะท้อนปัจจัยลบนี้ไปแล้วผู้ถือหุ้นครับทยอยเข้าซื้อเป็นจิตวิทยาบวกนะครับหนุนการลงทุนทางเราวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเราเลือก BDMS และ บี ซี เอช นะครับเป็น top pick ครับต่อมาครับ CENTEL บวกไป สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ครับเอราวัณบวก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ AWC บวก หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ AOT บวก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับรายงานตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติสัปดาห์ สิบสองถึงสิบหก มกราคมเพิ่มขึ้นสู่ระดับ เจ็ดจุดสี่เก้า แสนคนบวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ week on week แต่นักท่องเที่ยวจีนครับเร่งขึ้นแต่ระดับ แปดจุดแปด หมื่นคนบวก เจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ week on week เราคาดนะครับว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนจะเร่งขึ้นตอนตรุษจีนครับจูงใจนักลงทุนเข้าดักเก็งกำไรเราวิเคราะห์ปัจจุบันนะครับปัจจัยพื้นฐานของเราเลือก AWC และ CENTEL เป็น top pick ครับต่อมาครับ เอส ซี นะครับ <coughs> บวกไป สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับ preview งบ คิว สี่ ปี สองห้า นะครับโตแรงคาดมีกำไรสุทธิ หกสามเก้า ล้านบาทบวก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว และ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ดีกว่าที่เราเคยประเมินไว้ครับจากการโอน backlog เร่งขึ้นทั้ง low rise และคอนโดประสานมีรายการพิเศษอีกสองรายการรวมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท <coughs> แนะนำซื้อนะครับเป้าหมาย สองจุดแปด บาทครับ upside หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม ต่อมาครับบ้านปูครับบวกไป สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยมีจิตวิทยาบวกจากราคาก๊าซธรรมชาติในสหรัฐฟื้นตัวแรงบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on day นะครับเป็นบวกกับธุรกิจก๊าซของบ้านปูในสหรัฐครับ สุดท้ายครับ ซี พี เอฟ ครับลบไป หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้โดยผิดหวัง preview งบ คิว สี่ ปี สองห้า นะครับไม่ดีคาดมีกำไรสุทธิ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ลบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว และลบ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year กดดันจากราคาหมูไทยและเวียดนามนะครับร่วงนะครับแรงกดดันรายได้ margin ประกอบกับราคาหมูจีนลดแรงเช่นกันนะครับกดดันงบ ซี ที ไอ นะครับในจีนต้องบันทึกขาดทุนจากสต็อกครับ สำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ